อ่าแล้วมาดูเกมในคู่ที่สองประจำวันนี้ครับ ฟุตบอลถ้วยในรอบที่สองครับเป็นเกมระหว่างหวานเย็นครับอยู่ในชุดสีแดงครับเจอกับน้องแอนในชุดสีน้ำเงินครับ สำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาในสัปดาห์ที่แล้วครับเกมแรกที่พวกเขาเจอกันครับก็ต้องบอกว่าฟุตบอลในรอบที่สองครับฟุตบอลถ้วยในรอบที่สองเล่นกันแบบเหย้าเยือนครับเกมแรกที่พวกเขาเจอกันมาในสัปดาห์ที่แล้วน้องแอนเอาชนะหวานเย็นไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับ เกมนี้สำหรับหวานเย็นต้องการสามประตูเพื่อจะกลับสู่เกมครับ เดินเครื่องตั้งแต่เริ่มต้นเกมครับต้องบอกอย่างนั้นครับสำหรับหวานเย็นครับ
โดยรูปเกมนะครับ ทางด้านของหวานเย็นครับต้องมาเปิดเกมบุกนะครับ
ก็เรียกว่าสกอร์ที่พวกเขาแพ้มาในเกมแรกนี่บังคับให้ต้องเปิดเกมบุกครับ เกมที่แล้วนี่เก่งครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับศูนย์หน้าของน้องแอนครับยิงไปสองประตูครับคนเดียวครับแหมก็เรียกว่าทำให้เกมใน การเจอกันครั้งที่สองนี่ค่อนข้างจะ ต้องบอกว่าเล่นสบายกว่าทางด้านหวานเย็นครับสำหรับน้องแอน โอ้โหใส่จริงโอ้โหนี่ครับแม่บอลโค้งเห็นเห็นครับโอ้จังหวะบอลนี่ครับ เกือบจะได้ครับเมื่อสักครู่แล้วเก่ง ให้บอลสุดท้ายขึงหรือเปล่าครับไม่ผ่านครับยังมาปั๊มบอลได้ดีครับสิ่งแล้วโยนข้ามฟ้ามาเก็บได้ครับหวานเย็น ให้ทะลุช่องมาสวยครับพลิกแล้วฝ่ามาทางขวายิงยัดลูกนี้แม่บอลฉลับน้องแอนออกข้างครับ
มาบุกเลยนะครับได้ยิงไปครับหนึ่งครั้งนะครับ ลูกที่สายเห็นนะครับ
ทีมนี้พี่รู้จักใครบ้างไหม ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยใช่ไหม น้องแอนเนี่ย สิบเอ็ดเนี่ยบอยสูงสูงเนี่ยเจดเก่งสามคนพี่จำแค่นี้ก่อนน้องแอนนะ เจดตัวสูงเล่นตรงกลางบอยเนี่ยตัวเล็กๆ แล้วก็เก่งเล่นกองหน้า อันนี้กัด ทิ้งยาวขึ้นมาเอาแล้วบอลโหม่งจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเก่งยิงแล้วก็มาไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เกือบไปแล้วจังหวะเย็นครับมาจังหวะเมื่อสักครู่กองหลังไปโหม่งแล้วบอลมันไม่ไปไหนครับ เป็นเก่งครับเมื่อสักครู่ครับโอ้ได้สับด้วยซ้ายครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย ซิง โง่ เปลี่ยนขวาออกมาทางขวามาให้บอลลูกนี้เอาแล้วไปปล่อยครับจังหวะนี้นึกว่าผู้เล่นของหวานเย็นไม่ถึงแต่ว่าโอ้เลี้ยงบอลออกข้างไปเองครับทุ่มขนาดเส้นขึ้นมาเก่งเจดพลิกแล้วจะหลบไปลูกนี้ไม่ผ่านครับ การแทงต่อมาแล้วแม่ผู้ตัดสินมองว่าบอลมันออกข้างไปก่อนแล้วครับ ให้ยัดตรงกลางมาสวยครับพลิกแล้วลูกนี้เล่นไม่ได้ครับหนึ่งสองออกมาซ้ายครับน้องแอนไปเองก็เก่งหลุดขึ้นมาแล้วหักข้อมาไม่ผ่านครับ โอ้แล้วมีเพื่อนเจ็บอยู่ครับสำหรับหวานเย็นครับเดี๋ยวดูก่อนครับ
ทางหวานเย็นก็ยัง ดักบอลได้ดีอยู่นะครับ
ก็เรียกว่าเกมคู่นี้จะอาจจะไม่เหมือนเกมในคู่แรกครับเกมที่สองเนี่ยหวานเย็นกับน้องแอนเกมอ่ะแม่ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะเร็วขึ้นครับถ้าเทียบกับเกมระหว่างแสงหิรัญกับทางด้านเลสเทครับ
โอ้โหครับลูกนี้ครับน่าเสียดายครับหลุดมาจากด้านซ้ายนะครับหักเข้ากลางครับลูกนี้วางเท้ายิงไปครับทำให้ลูกออกหลังไปนะครับ เรียกว่าทำได้ดีนะครับสำหรับเกมลุกของทางหวานเย็นจากทางด้านซ้าย จะเป็นลูกตั้งเตะของ น้องแอนนะครับ ถ่ายมาทางด้านขวา ลุยครับแต่ยาวครับเลี้ยงออกไปครับ หวานเย็นได้ทุ่มนะครับ อยู่ที่โม่ครับบอล คืนมาที่ซิงครับซิงวางซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ครับ ข้ามคานออกไปนะครับลูกนี้ครับ แกกะยิงไกลเลยนะครับแต่ลูก คือลูกเกมแรกครับ แกยังยิงได้ดีครับลูกนี้ไม่ตรงนะครับ
เจ็ดพลิกแล้วไหลออกมาเก่งเปิดไม่ผ่านครับสิ่งดักได้โมกกระดกต่ออีกทีหนึ่ง เป็นน้องแอนครับ ปั๊มบอลกันแล้วจังหวะนี้ทศยังถึงครับเปิดติดบล็อกแล้วบังอยู่ฝ่ายกลับมาตั้งกันใหม่ครับพุทธ เบน ไปเองเอามาได้ครับหลบมาสองเบนจะไปต่อเจอกับลูกนี้แม่พลิกแล้วจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับลูกนี้ เป็นฟรีคิกของหวานเย็นครับ เมื่อจังหวะสุดท้ายไปเข้าบอลพุ่งไปหน่อยครับการตอนแรกอาหารมาเจอบอลแล้วครับ
ดูลูกฟรีคิกของทางด้านหวานเย็นนะครับ ลูกนี้ถ้าเป็นเหลี่ยมเท้าขวาเนี่ยยิงยิงได้เลยนะครับ
ก็เรียกว่าถ้าเท้าขวาในมุมมันจะเยอะกว่าเท้าซ้ายครับเหลี่ยมแบบนี้ครับ กำแพงใช้ถึงสามคนครับสำหรับหวานเย็น ผ่านโค้งมาไม่ผ่านกำแพงครับดูว่ายืนกันแน่นเลยครับสามคนครับ ฝากออกมาจังหวะนี้พลิกแล้วก็โอ้โห ยังไงก็ไม่ออกครับผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับให้เล่นต่อครับแต่จังหวะล็อกหลบไม่ดีเอ้ายังได้ครับพุทธเข้าในมาแล้วพลิกไม่ยิงจังหวะแรกครับโอ้โหนี่ครับเสียโอกาสไปเลยครับหวานเย็น เราจะโดนโต้กลับขึ้นมาน้องแอนเก่งยกข้ามฟ้ามาบอยกระตกจะให้เจดเอ้าสั้นเกินไปครับแล้วเตะทิ้งออกมายังเก็บได้ครับเก่งเจดพลิกลูกนี้ ให้ให้นี่ก็ได้ให้ พิตตี้ พี อาร์ วี อาร์ วี อาร์ ไงอ่ะ ถ่ายรูปยัง บอกตามัด
เป็นลูกเตะมุมของน้องแอนนะครับ บอยเปิดเข้ามาครับไปโมงสกัดไว้ได้อยู่นะครับยิงครับลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
โดนอย่างเดียวเลย โดนที่ไหนอ่ะ
น้องแอนนะครับ ยิงเข้าไปแล้วครับลูกนี้ยิงสวนตูเปียวครับเข้าหน้าต่างเลยครับเปรียบมุมนะครับ เป็นกัดนะครับยิงเข้าไปครับลูกนี้สวยงามมากเลยครับทำให้น้องแอนนะครับขึ้นขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ น้องแอนต้องบุกต่อนะครับ สกอร์เลยว่าตามหลังไปอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ สกอร์รวมเป็น สี่ศูนย์ ครับเกมที่แล้วชนะมา สามศูนย์ ต้องยิงกี่ลูกฮะ
ตอนนี้ถ้าเกิดตามสกอร์นี่ก็ต้องยิงอย่างต่ำในสี่ลูกไว้ก่อนครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับเกมฟุตบอลนะครับ เกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้นี่ งานหนักเป็นต้องบอกว่าสี่เท่าตัวแล้วสำหรับหวานเย็นครับ จากจะต้องได้ประตูเพิ่มในตอนนี้มาเสียประตูเพิ่มครับอย่างนั้นครับสำหรับหวานเย็นซิงหลบไปได้ครับผู้ตัดสินให้เป็นเปรียบครับป่าตรงกลางมาเบนพลิกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ชันแหลบบล็อกมายังเป็นของหวานเย็นครับโม่พลิกหลบมาสองไปต่อแล้วจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกข้างไปก่อนครับ บุตรปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้ายจะโดนสวนกลับว่าน้องแอนให้มาไม่ผ่านเอ้าแล้วจังหวะนี้บอยพลิกออกมาทางซ้ายเจ็ดโอ้โหรอบอลนานไปหน่อยครับจังหวะสุดท้ายนี่โดนหวานเย็นบังออกหลังไปเลยครับ โมพลิกมาแล้วตู่ครับโดนดีเลยเอ้าเสียบอลบอยเปิดโอ้ยจังหวะนี้ให้ไม่ดีครับ
กองหลังยังยืนยืนดักไว้ทันนะครับเรียกว่า มีช่องนั้นนะครับดักเอาไว้
โมเกมต้องบอกว่าของหวานเย็นเนี่ยบอลส่วนใหญ่จะมาขึ้นที่โม่ครับ
ใช่ครับใช่
บุตรพักแล้วให้ลูกนี้แม่ฉันหลักออกข้างครับ แล้วจะเล่นเร็วมาบอลไม่ออกด้วยแล้วดูครับโมแล้วหาบอลไม่เจอครับจังหวะนี้แต่ยังโดนเตะทิ้งออกไปได้ครับ ไหลโอ้โหทะลุช่องมาสวยพลิกแล้วจะไปเล่นต่อไม่ได้ครับ โอ้แล้วเหมือนไป เหยียบกันนิดนึงครับสำหรับ น้องแอนกับหวานเย็นครับ โมกระดกแล้วไม่ดีแม่เพื่อนเล่นไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วโหม่งชิ่งกันสวยเอาเก๋งถึงก่อนแล้ว ว้าจังหวะใช้ศีรษะแต่งบอลแล้วมันลึกเกินไปครับ ไอ้ทะลุมาเบนพลิกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหจนเสาสามอีกทีไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่โอกาสทองเลยครับ
ถือว่ายิงได้ดีนะครับลูกนี้ครับแต่เสียดายครับ ชนเสาครับ ลูกบอลกระเด้งมาแล้วยิงซ้ำอีกทีนะครับข้ามคานออกไปนะครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี่จังหวะพลิกพลิกหลบได้สวยครับ แต่ว่า บอลมันไม่ค่อยเป็นใจครับสำหรับหวานเย็นครับ
ก็ยังมีโอกาสนะครับหวานเย็นครับดูจากรูปเกมแล้วก็ยังบุกนะครับ แต่ต้องระวังกับจังหวะสวนกลับด้วยนะครับ นั่นแหละครับจังหวะนี้นะครับบอยไหลมาครับลูกนี้โอ้โหครับ
โอ้จังหวะ
โอ้โห
เหมือนเจดที่ไม่ยอมยิงจะไปส่งให้เพื่อนครับโอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่าใจกว้างแล้วไม่ได้ประตูที่สองสำหรับน้องแอนครับ แล้วเปลี่ยนเอาปุ้ยออกตอนนี้เอาติลงมาครับอ่าเอาสันติลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวาครับ
บอลอยู่ทางด้านซ้ายครับหวานเย็นครับโยนเข้าไปยังติดนะครับ ยังเป็นลูกทุ่มของหวานเย็นครับ พอบอลสั้นๆนะครับ พลิกครับโอ้โหลูกนี้จังหวะ กรรมการบอกว่า เป็นการเข้าจากทางด้านหลังนะครับ เป็นลูกฟาวล์นะครับของทางหวานเย็น
โอ้แล้วตอนนี้เอาทศออกแล้วเอาทางด้านเกียงลงมาครับ เข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้
บอลผ่านหน้าประตูไปนะครับไม่มีตัววิ่งเข้าชาร์จนะครับ ถ้ามีตัวเข้าชาร์จดีๆอาจจะเป็นประตูได้นะครับ เป็นลูกทุ่มของทางน้องแอนนะครับ ลูกนี้ยกมาครับ ม้วนหนึ่งสอง ตัดได้ครับ บอลหลุดจากด้านซ้ายครับน้องแอนครับล็อก ไม่ผ่านครับ น้องแอนยังดักไว้ครับ
โอ้โหแล้วหลุดยิงเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ ไม่เหลือครับโอ้โหต่อบอลกันสวยครับสำหรับน้องแอนครับ
ถือว่าต่อบอลกันได้ดีนะครับลูกนี้ครับ ให้เพื่อนมาจังหวะแบบยิงได้เลยครับแล้วก็จบสกอร์ได้ครับขึ้นนำไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ ทางด้าน
โอ้
น้องแอนขึ้นนำนะครับ
ใช่ครับโอ้แล้วคนที่ทำประตูเมื่อสักครู่น่าจะเพิ่งลงมาครับบอลครับ อ่า ลงมาใหม่แล้วก็ทำประตูได้นี่เป็นการลงสนามนัดแรกให้กับน้องแอนด้วยครับเปิดหัวได้สวยครับ ทำประตูที่สองให้กับน้องแอนได้ครับ โอ้สกอร์เป็นสองประตูต่อศูนย์แบบนี้ลำบากแล้วครับ
สกอร์รวมเป็นเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับสำหรับสกอร์รวม โอ้โหแล้วเน่งๆยิงเรียบร้อยจนได้ครับโอ้โห นี่เป็นความผิดพลาดของน้องแอนครับเมื่อสักครู่ครับ
ถือว่าเปิดเข้ามาได้ดีนะครับเห็นเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่แบบ รอยิงอยู่นะครับเปิดเข้ามาแล้วก็ ยิงได้ดีเลยนะครับ ทำให้แบบตีไข่แตกขึ้นมานะครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลังด้วยครับ จังหวะแล้วหวานเย็นนี่ต้องบอกว่าฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามได้ดีครับโอ้โหได้ประตูเลยครับตีไข่แตกตอนนี้เป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ สาดยาวขึ้นมาทางขวาเจดพยายามจะหม่งเช็ดให้เพื่อนลูกนี้ไม่แม่นครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับโอ้ตอนนี้เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับเกมระหว่างหวานเย็นกับน้องแอน ยังเป็นน้องแอนครับนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับในเกมที่สองครับเกมแรกชนะมาสามประตูต่อศูนย์ครับ
เจดเก๋งแล้วก็บอลตัวเล็ก เจดจะจะบอลขึ้นบ่อยเจด
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แล้วเอายิงฉลับลูกนี้ ผู้รักษาประตูออกมาเล่นแล้วล็อกหลบได้สวยครับ ต่อสั้นๆมาหวานเย็นเกมต้อง speed บอลเนี่ยต้องเร็วกว่านี้สำหรับหวานเย็นครับ วันนี้ยังดูช้าๆอยู่แล้วให้ไม่ดีครับเจดแทงโอ้เพื่อนไปหยุดวิ่งครับมาจังหวะสุดท้ายบอลนี่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นผู้เล่นที่ speed จัดอยู่แล้วครับจริงๆอ่ะเป็น playmaker ตรงกลางที่ต้องบอกว่าทักษะบอลค่อนข้างจะดีครับ โอ้โหลูกเจดแม่จังหวะนี้ดักเกือบจะสวยครับเพื่อนยังไปขโมยบอลกลับมาได้ครับน้องแอนให้ไหลมาเก๋ง คืนมาปล่อยหลบมาสวยครับบอลทะลุขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังบอลฉลับมาลูกนี้ไม่ให้ออกด้วยเกมไปเก็บกลับมาแล้วจะลุยไปจังหวะสุดท้ายคุกคิกกันอยู่ มาได้ครับน้องแอนโอ้โหดูครับ ปามกันสองคนเอาบอลมาได้โม่ แล้วโอ้โหจ่ายไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายบอลพันแข้งพันขาหวานเย็นยังเก็บได้ครับตรงกลางพลิกเข้าขวามา ไหลไม่ถึงเพื่อนครับแต่ยังได้อยู่ครับเบนเข้าซ้ายยิงแล้วโอ้โห super save กับนุก แม่แล้วไปล็อกหลบพวกนี้กล้าเล่นครับ แล้วไม่ดีครับจังหวะนี้เปิดฉลับแล้วก็เข้าซองจนได้โอ้โหแม่
ต้องบอกว่าหวาดเสียวครับมีลุ้นเลยครับลูกเมื่อกี้ครับ ถือว่าปั่นป่วนพอสมควรครับสำหรับน้องแอนนะครับ ดูเกมบุกของหวานเย็นเข้าไป
บอลครับพลิกลูกนี้เจดย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เกียง ตั้งต่อยิงไกลแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้เก่งมงเรียบร้อยโดนได้ครับโอ้โหนี่ครับจังหวะนี้ต้องชมเลยครับโอ้จังหวะยิงจากแถวสองนี่ต้องบอกว่าเท้าหนักจริงๆครับเกียงครับ ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูปัดชนคานเด้งออกมาแล้วเป็นเก่งนี่ซ้ำจากลูกโอ้ยิงจากแถวสองครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วโอ้จังหวะนี้เกือบได้ประตูที่สองหวานเย็น นี่ตรงกลางไปปล่อยให้ผู้เล่นของน้องแอนนี่ได้วางครับโอ้โหแล้วเท้าหนักเหลือเกินครับเมื่อสักครู่ครับ ไม่เข้าจังหวะแรกก็ถือว่าโชคเกือบจะดีอยู่แล้วครับ ย้อนกลับมาอ้าวเบิร์นไม่ดีซะอีกครับหวานเย็น
ขึ้นนำเลยนะครับน้องแอนครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็เรียกว่าสามประตูของน้องแอนนี่ไม่ซ้ำหน้ากันเลยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดจบครึ่งแรกด้วยสกอร์แบบนี้เล่นกันถือว่าง่ายขึ้นครับในครึ่งเวลาหลัง เป็น โอ้โห แล้วเล่นยากครับจังหวะนี้ให้บอลเพื่อนสูงเกินไปครับ
น้ำหนัก ในการเปิดครับจะแรงไปครับเมื่อกี้ ทำให้เพื่อนเอาไม่ได้นะครับ
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับหวานเย็น ให้ทะลุตรงกลางมาโม่ เบน เปิดลึกมาจังหวะนี้มายังไปฉลับหัวตีออกหลังครับ
เป็นลูกเตะมุมของน้อง ของหวานเย็นครับเปิดเข้ามาครับลูกนี้โอ้โหโขกบอลลงพื้นครับ แต่บอลโดนไม่เต็มศีรษะนะครับผู้รักษาประตูรับเอาไว้ได้
เรียกว่าจังหวะโขงมาสักครู่นี่โขงตามทฤษฎีเลยครับ กดบอลลงพื้นผู้รักษาประตูรับค่อนข้างจะยากครับเราบุกสวนมาอีกทีหนึ่ง ไม่มีใครครับน้องแอนเบิร์นยาวขึ้นมาไม่ผ่านบอลจังหวะนี้ เก็บได้ครับเบนโยเข้าในมาจังหวะนี้บุตเอาแล้วคืนหลังมาเกือบเสียครับจังหวะสุดท้ายยังได้อยู่ซิงยิงไกลมานี่ยังมีเหมือนกันครับโอ้โหแล้วเตะลงเต็มๆครับตี เอ้าแล้วไปเตะออก โอ้นี่ยังไงครับโอ้คิดไม่ไม่ค่อยดีครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับโอ้โหเนี่ยตัดสินใจไม่ดีครับติ ไปทิ้งออกมาได้ครับโอ้โห ตอนนี้ครึ่งเวลาแรกนี่หมดเวลาแล้วเวลาจริงนี่ไม่เหลืออยู่ในช่วงทดเจ็บครับ สิง ต่างกองเข้าซ้ายลองอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่ครับ กัดนี่ไม่ไว้ใจต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ
ลูกนี้ครับบอลฉลับครับเกือบเปลี่ยนทางเข้าประตูนะครับ
สิงนี่แกเป็นผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเท้าหนักอีกคนของหวานเย็นครับเท้าซ้ายนี่อันตรายครับ ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหมาดิวางเท้าดีเหลือเกินครับแล้วก็หมดเวลาไปซะก่อนครับโอ้โห